สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการหลายคนถามมาว่าเอ๊ะคนที่ไม่สมัครยังไม่ได้สมัครนะครับเขา เวลาเขาซื้อสินค้าเนี่ย มันเป็นยังไงและคนที่สมัครแล้วเนี่ยจะเห็นคะแนนไหม แล้วก็ซื้อในราคาไหนนะครับ อ่าแล้วหรือว่าสมัครแล้วแต่ยังไม่ได้ซื้อนะจะเห็นราคาไหม หรือว่าเห็นราคาและเห็นคะแนนไหมอะไรทำนองนี้ครับส่วนคนที่สมัครเป็น Pacer แล้วนะจะเห็นแบบไหน นะมันเป็นข้อที่มีคำถามมาเยอะมากเลยนะว่า คนที่ไม่สมัคร นะกดไปเป็น user อย่างเดียวนะเขาเห็นราคาแบบไหน ดีนะ ส่วนคนที่ กดคำว่าสมัคร Pacer แล้ว แต่ยังไม่ได้ซื้อสินค้าครบ หนึ่งเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี นะหรือว่าต่อไปสองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี เนี่ยเขาจะเห็นแบบไหนส่วนคนที่ เป็น Pacer แล้วซื้อครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือสองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี แล้ว เขาเห็นแบบไหนอ่ะวันนี้เรามาดูกันนะครับ ถ้าคนที่เอ่อ ฮะ นะถ้าคนที่ยังยังยังไม่ได้สมัครนะครับ คนที่ไม่ได้สมัครนี่นะครับก็เขาจะเห็น นะผมมาเปิดหน้าหน้าหน้าหลักเนี่ยนะครับเขาจะเห็นราคาเต็มเห็นไหมครับ คือเห็นราคาเต็มอย่างเดียวเห็นไหมฮะจะไม่เห็นคะแนนเลยเห็นราคาเต็มหนึ่งร้อยห้าสิบ สามพันสามร้อย ห้าร้อยห้าสิบ คือเห็นราคาเต็มอย่างเดียวนะครับเขาต้องซื้อราคาเต็มอย่างเดียวนะครับเมื่อเขาเป็น user เพราะเขายังไม่ได้กดคำว่า pass เอ่อสมัครเป็น Pacer นะครับ ตรงนี้ฮะถ้าผมมาดูนะเห็นไหมฮะ ไม่ว่าจะตรงไหนเขาจะเห็นนี่คือราคาเต็ม อ่าสมมติผมจะ search หาคำว่าเลเต้ เอ่อสบู่ นะ ถ้าสบู่ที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 ่ผมเคยซื้อนะครับเราจะเห็นเลยเห็นไหมก็เป็นราคาเต็มหมดเลยนะครับ เห็นราคาเดียวอ่า ราคาเดียว เห็นราคานี้นะราคานี้อย่างเดียวเลยนะครับเนี่ยเก้าเก้าเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ นะครับ เพราะเขาเป็น user เขาไม่ได้ไม่ยังคือไม่ไม่ได้สนใจที่จะสมัครเป็น Pre-Pacer หรือว่าเป็น Pacer นะครับว่าเขาสนใจจะสมัครเป็น Pacer เขากดคำว่า Pacer เขาก็จะยังไม่ได้ซื้อแต่ว่าเขาก็จะเห็นอีกแบบนึง นะครับ ถ้าบอกว่ามีเป้าหมายที่จะเป็น Pacer ใช่ไหมนี่คือคนที่เป็น user จะเห็นแบบนี้ นะฮะผม ขอ ผมอยากมาดูของเลเต้ เลเต้ ถ้ามาเลเต้เนี่ยเราจะเห็นนะฮะเขาก็มีราคาเต็มเหมือนกันเห็นไหมฮะ หนึ่งสองหนึ่งพันสองร้อยเห็นไหมฮะเห็นไหมไอ้ผู้ เกี่ยวกับ <coughs> เซรั่มเลือดมังกร เห็นไหมครับ แล้วก็เก้าร้อยบาทเนี่ยนะ เออเป็นสบู่แล้วก็ <coughs> เซรั่มเห็นไหมฮะเก้าร้อยบาทอันนี้นะฮะ แต่ถ้าในกรณีก็ทำมาข้างบนเลยว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี อันนี้ก็เห็นแต่ว่าถ้าธรรมดาอย่างเงี้ยไม่เห็นนะฮะ ซื้อคือซื้อเก้าร้อยบาทนะซื้อเก้าร้อยบาทแต่ไม่รู้ว่า <coughs> หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี นะก็จะไม่เห็น ยกเว้น ร้านค้าทำมาอย่างเงี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี ให้เห็นแต่ว่าเขาก็ไม่รู้อะครับเพราะเขาไม่สนใจถึงว่าเขาจะซื้อเนี่ยชุดนี้ก็ซื้อไปเลยเก้าร้อยบาทเขากดปั๊บ เขาก็ซื้อไปเลยเก้าร้อยเห็นไหมฮะ ที่เก้าร้อยบาท นะครับเอาล่ะทีนี้เรามาดูสำหรับคนที่ สมัคร นะครับ มาขอดูนะเดี๋ยวผมขอดูเบอร์นิดนึงเอาเบอร์นี้ ทีนี้เเรามาดูในกรณีที่ คนที่ กดคำว่า เพเซอร์ แล้ว นะครับคนที่กดคำว่า เพเซอร์ แล้วนะฮะ หมายว่าเขากดคำว่า เพเซอร์ แล้วแต่เขายังไม่ซื้อครบหนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี หรือสองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี เขาก็ยังไม่ได้เป็น เพเซอร์ นะครับอย่างเงี้ยนะเนี่ยนะ พอเขาเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยเขากดคำว่าเป็น เพเซอร์ นะณบัดนาวอย่างเงี้ยแต่จะซื้อครบหรือไม่ไม่รู้นะครับตรงเนี้ย เขาก็จะ เป็น Pre-Pacer ทีนี้มาดูว่าการเห็นมันต่างกันยังไง นะครับ ผมจะใส่หมายเลขนะครับ คนเนี้ยเขา เขา เขากดคำว่า สมัคร เพเซอร์ แล้ว แต่เขายังซื้อสินค้าไม่ครบ นะครับผมป้อนรหัสเขานะฮะ อ่า เห็นไหมครับว่า คนที่ <coughs> กดคำว่าสมัคร เพเซอร์ นะครับ แม้ว่าเขาอ่ะยังซื้อไม่ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่เขาเป็น P เพเซอร์ ถ้าเขายังไม่ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หรือ สองร้อยห้าสิบ การเห็นเขาเนี่ยครับ จะเห็นไหมครับ อ้าว กดมาหน้าแรก การเห็นจะไม่เห็น เห็น เห็นไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ จะมี เอ่อ เห็นราคาและก็เห็นคะแนน เห็นไหมครับ เห็นราคา เห็นคะแนน แต่เมื่อกี้เนี่ย user นะครับ คือไม่ได้กดคำว่าสมัครเป็น เพเซอร์ เขาจะเห็นราคาเต็มอย่างเดียว แต่อันนี้เห็นคะแนนด้วย เห็นราคาด้วย เพราะอะไรครับ เพราะเขามีเป้าหมายที่จะสมัครให้ ให้ ให้เป็น เพเซอร์ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเห็นราคานี้ เห็นไหม เห็นเนี่ย นะครับ เห็นไหมครับ อ่า เขาจะเห็นเลยราคาเท่านี้ อ๋อ นี่ซื้อราคา นี่ซื้อนี้ได้ สอง สองจุดศูนย์ เอ็ม พี เอ่อ อ่ะ สมมุติว่าซื้อ เอ่อ เลเต้ เมื่อกี้ นะ เลเต้ คำว่าเลเต้คือสบู่ เลเต้ ดูนะฮะ ถ้าเขาซื้อปุ๊บ เขาจะรู้ทันทีเลย อ่า นี่ครับ เห็นไหมฮะ เมื่อกี้ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ เก้าร้อย บาท เห็นไหมครับ ถ้าเป็น user เนี่ย เขาจะไม่เห็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี หนึ่งร้อยยี่สิบจุดหนึ่ง เอ็ม พี แต่พอเขากดคำว่า Pacer เนี่ย แม้เขาซื้อยังไม่ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี แต่เขาเป็น P Pacer เนี่ย เขาจะเห็นอย่างนี้ครับ เห็นคะแนนนะครับ เห็นราคานะครับ เห็นคะแนน เห็นราคา เห็นไหมฮะ เขาก็สามารถที่จะซื้อสินค้าแล้วก็จะทำคุณสมบัติเป็น เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี หรือ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี ต่อไปในอนาคตเนี่ย คือเดือนมิถุนายนที่จะเป็น สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี นะครับ สำหรับคนที่จะเป็น อ่า เพเซอร์ นะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ แต่ตัวนี้นะเขาจะเห็นเลย อ๋อ หนึ่งร้อยยี่สิบ จ่าย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าเป็นสบู่ เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะต่างกันนะ ต่างกันระหว่าง <coughs> คนที่เป็น user กับคนที่เป็น P Pacer นะครับ เรามาดู อย่างเมื่อกี้ที่สินค้าขายดีนะ ขอดู อย่างนี้ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เป็นคอลลาเจนได้ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี นะครับ อ่า สองร้อยห้าสิบจุดสอง เอ็ม พี นะครับ ถ้าในต่อไปนะครับ เมื่อเราสมัครตั้งแต่เดือนเดือนอันเนี้ยไม่ไม่ใช่เดือนตั้งแต่เดือนเมษาเนี่ยครับ เดือนเมษาเนี่ยคนใหม่สมัครเนี่ยจะต้องได้สองร้อยห้าสิบเห็นไหม สองร้อยห้าสิบจุดสอง เอ็ม พี นะครับนะ ไม่ใช่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับสองร้อยห้าสิบ จุด นะอย่างน้อยคือสองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี นะครับเนี่ยเขาจึงจะเป็น Pacer นะครับเขาจะไปจ่ายเงิน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท นะครับได้สินค้าอ่า ตัวนี้นะครับจัดส่งภายในวันที่สิบหกเมษายนคอลลาเจน superfood นะครับ เป็นคอลลาเจนนะ เห็นไหมครับ นะเขาจะสั่งซื้อเขาก็สั่งซื้อได้เลยนะครับก็จะเป็น เพเซอร์นะครบสองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี ครับตอนนี้นะครับคนที่จะสมัครใหม่นะเอาทีนี้ <coughs> เรามาดู ในส่วนของ นี่เขาสมัครแล้วเห็นไหมเขาก็จะมีเอ่อประวงประวัติเขานะครับอันนี้ อ่ะทีนี้ สมมุติว่า เอาละครับก็คงสรุปได้ว่าคนที่สมัครกดเป็น เพเซอร์เมื่อเขาซื้อสินค้าไม่ครบสองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี นะครับ เขาจะ เห็น ราคาเต็ม แต่ถ้าเขากดนะเป็น เพเซอร์ แล้วเขาจะซื้อหรือไม่ซื้อไม่รู้หรือยังไม่ครบ เขาจะเห็น คะแนนด้วยแล้วก็เห็นราคาด้วยนะครับ ทีนี้มาดูคนที่สมัครแล้วนะ
ขออนุญาตก่อนเขา
เดี๋ยวขอ stop ก่อน อ่าครับผมมาต่อนะครับอ่าผมก็จะเมื่อกี้ที่ผมออกไม่ได้นะครับเพราะว่าสัญญาณเน็ตมันไม่มี ครับเดี๋ยวผมจะออกนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมได้ทำการทดสอบแล้วว่า ในกรณีที่เรายังไม่ได้สมัครนะครับเราเป็น user เราจะเห็นแค่ราคาเดียว แต่ถ้าเรากดคำว่า Pacer นะครับแล้วเรายังไม่ได้ซื้อสินค้าก็ครบหนึ่ง สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี นะครับเราก็จะเห็น <coughs> เห็น เราซื้อยังไม่ครบสองร้อยห้าสิบเราก็จะเห็น คะแนนอย่างนี้นะครับเห็นคะแนนเนี่ยสีแดงนะครับสอง ยี่สิบสี่จุดแปดแล้วก็เห็นราคาด้วย แต่ทีนี้มาดูว่าถ้าคนที่ เป็น เพเซอร์ แล้วคือซื้อครบสองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี นะครับเดี๋ยวผมขอออกออกจากตรงนี้ ขอออกจากระบบนะครับ แล้วก็ มาทำให้ดูว่า คนที่เป็น เพเซอร์ แล้วเขาจะเห็นแบบไหน อันนี้เป็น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 แผนใหม่นะครับ เอาละคนที่เป็น เพเซอร์ แล้วเดี๋ยวนะผมก็จะใส่เบอร์ อีกเบอร์หนึ่งนะครับ จะใส่เบอร์คนที่เป็นคนนี้เป็น เพเซอร์ แล้วครับ ไม่ <laughs> ไม่ต้องไปชวนนะครับ เป็น เพเซอร์ แล้วในในในสายงานผมนะครับ เอาล่ะผมได้รหัสเข้ามาเห็นไหมครับ เขาเขาเป็น เพเซอร์ แล้วนะครับ เห็นไหม เขาเป็น เพเซอร์ แล้ว พอเขาเป็น เพเซอร์ แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่า นะ การเห็นเนี่ยจะผิดกันเลยนะเขาจะเห็นคะแนนด้วย เห็นราคาด้วย แต่เขาจะเห็น cashback ด้วย ผมมาไล่ให้ดูนะ เป็น cashback เรามาดูสินค้าที่มี cashback นะครับ มันมีความพิเศษถ้าเป็น เพเซอร์ แล้วนะ เขาสินค้าไหนที่เป็นสินค้าที่มี cashback นะครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ เอ่อ เช่นกาแฟ Mountain Bird นะ ตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ จะมีลดและก็รับ หมายความว่าคนที่เป็น เพเซอร์ แล้วก็ซื้อครบ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี แล้วเนี่ยนะฮะ เขาแชร์ สินค้าไป เขาแชร์สินค้าไปตัวนี้นะครับ ปรากฏว่ามีคนซื้อ user user ซื้อนะครับ เขาจะ user ก็ซื้อไปราคาที่เต็ม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ตรงเนี้ยเขาก็จะได้รับเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ด้วยนะครับ เหมือนกับการการแชร์นะ แชร์โดยการขาย ตรงนี้จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม พี เป็นเงินรายวัน นะครับ นะ นี่คือข้อง่ายของของ moomall นะครับ ดังนั้นถ้าคุณเป็น เพเซอร์ แล้วคุณก็สามารถที่จะแพแชร์นะครับ แชร์ตรงเนี้ย นะครับ แชร์ไป พอแชร์ไปเนี่ย มีคนซื้อกาแฟนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คุณได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้าคุณคุณแชร์ เอ่อ หมอนหนุนยางพารานะ สุขภาพ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ คุณจะเห็นด้วยครับว่าถ้ามีใครซื้อนะครับ นะ ถ้ามีใครซื้อคุณจะได้ลด ห้าสิบ บาท เฮ้ย ถ้ามีใครซื้อคุณจะได้รับ ห้าสิบ บาท แต่ถ้าคุณซื้อเองคำว่าลดเนี่ย หมายว่าตัวคุณซื้อน่ะ คุณจะได้ลด ห้าสิบ บาท ถ้าคุณซื้อกาแฟมากินเองนะครับ จาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ คุณจะได้ลด หนึ่งร้อยห้าสิบ คุณจะไม่จ่าย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นี่สำหรับคนที่เป็นเพเซ่แล้ว เห็นไหม มันจะไม่เหมือนกันนะ คุณสมบัติมันจะต่างกัน คนที่เป็นเพเซ่แล้วนี่ก็สามารถจะเห็นลดรับ แล้วก็ราคาแล้วก็คะแนน เห็นไหมครับ ส่วนคนที่เป็น user จะเห็นราคาเต็มอย่างเดียว ส่วนคนที่ กดคำว่า เพเซอร์ แล้วแต่ยังไม่ได้เป็น เพเซอร์ ยังซื้อไม่ครบ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ตรงนี้เขาจะเห็น ราคาและก็จะเห็น เอ็ม พี แต่เขาจะไม่เห็นลดและรับนะครับ แต่คนที่เป็น สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี แล้วเป็น เพเซอร์ แล้วอย่างในนี้นะครับ เขาเห็นราคานะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็เขาเห็น สินค้าตัวไหนที่มีลดกับรับก็คือ cashback กลับมาเห็นไหมครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะถ้ามีเขาแชร์ไปและมีคนซื้อ อย่างสมมติว่าก็กดตรงเนี้ย นะครับ แล้วมีแชร์เห็นไหมครับ แชร์อย่างเงี้ยนะ กดไปเนี่ย แชร์ให้เพื่อนกดคำว่าแชร์ อย่างนี้เห็นไหม แชร์ไปที่ไหน แชร์ไปที่ไลน์อย่างเงี้ย ถ้ามีคนซื้อนะครับ ตรงนี้มีคนซื้อตรงนี้นะครับ เขาจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าเขาซื้อมากินเอง เขาจะได้ส่วนลดอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เห็นไหมครับ ดีไหมครับ นี่คือข้อแตกต่างนะครับ ระหว่าง user P-Pacer และก็ Pacer นะครับ ผมก็มาแบ่งปันประสบการณ์ตรงนี้ให้นะฮะ เห็นไหมฮะ อย่างเช่นสบู่เนี่ยเขาก็จะมีนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี นางแซงสี่ก้อน ก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทซื้อนะ ก็ เห็นคะแนนด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ม พี แล้วก็ถ้าแชร์ไปมีคนซื้อเขาจะได้รับนะ cashback กลับมา หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ถ้าเขาซื้อเองนะครับเขาจะได้ส่วนลดตรงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็มานำเสนอนะฮะ ให้กับเพื่อนๆได้รับรู้นะครับ ในข้อสงสัยที่มีคนถามกันมากมายนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ